สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะพามาดูรถ ดำครับเครื่อง Jo8e ฮะ ก็ Jo8e แต่ว่าเสียงท่อดังแป๊ดแป๊ดครับ เนี่ย 8E นะครับ 8E ท่านผู้ชม เนี่ยเสียง 8E ครับฟังเสียงครับ นี่นะฮะ เสียงท่อ 8E อ่ะผมยังงงเลยเนี่ย ว่ามันดังได้ยังไง รถเทอร์โบครับเสียงท่อลั่นนะ เราจะหาว่าผมคีโมครับ ท่านผู้ชมไม่เชื่อ เดี๋ยวดับเครื่องพาไปดู สติ๊กเกอร์ ฝาครอบวาล์วครับ หาที่ขึ้นยากเหลือเกิน นี่ฮะนี่เห็นไหมครับ ยาวขี้โมเลย นี่ Jo8e เนี่ย240ท่อลั่น Jo8 คอมมอนเรล ท่อลั่น88นะ โอ้ ชิมหายครับลื่น เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ นี่ฮะ 8E คอมมอนเรล เสียงมันดัง <laughs> งงเลย <laughs> ดังได้ยังไง นี่นะฮะคัสซีครับเดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้เนี่ย รถนอกครับของแท้ เดี๋ยวพามาฟังเสียงท่ออีกทีครับ 8E ฟังเสียงวิลอครับชัดๆ โอ้เบิ้ลติดเลยครับแป๊ดแป๊ดเลย โอเคครับเดี๋ยวจะขอเขาด่าครับน้ำมันหมด <laughs> โอ้ ยอมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ